ตกอีกแล้วครับท่านผู้ชม แล้ว ต้นไม้ต้นไทรอายุร้อยปีครับ โค่นล้มแล้วครับ โอ้ย ลมแรงมากครับท่านผู้ชม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมก็มาเจอกับผมเช่นเคยนะครับ Pharn Diving ครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม อากาศ ดีแล้วครับทริปนี้ แดดจ้าเลยครับหลังจากที่ฝนตกมา อย่างยาวนานเลยครับท่านผู้ชม น่าจะสองอาทิตย์ครับสำหรับ พายุเข้าทริปนี้เป็นทริปแรกครับท่านผู้ชมเจอแดดแดดเปรี้ยงนะครับทริปนี้พาท่านผู้ชมมาดำน้ำยิงปลาหมาย อ่างน้ำหมานครับท่านผู้ชมมาถึงแล้วครับหมาย ก็ มา ตามล่าหาปลาใหญ่ครับท่านผู้ชมทริปนี้ทริปนี้จะเน้นเลยครับท่านผู้ชม มา ตามล่าปลาใหญ่โดยเฉพาะครับ ถ้าเจอก็ เป็นความโชคดีครับทริปนี้ก็ จะดำน้ำยิงปลาแถว อ่างเก็บน้ำหมานครับจะไม่ขึ้นไปทาง ห้วยกระทิงครับเพราะช่วงนี้ห้วยกระทิงยังน้ำขุ่นอยู่ครับ น้ำหมานในช่วงนี้ มาดูสภาพน้ำก็ น่าจะพอเห็นนะครับท่านผู้ชม ตรงสลายเลยไปข้างนอกน่าจะพอมองเห็นครับแต่จะเห็นไม่ไกลครับ โอเคนะครับทริปนี้ เดี๋ยวลุยกันเลยครับท่านผู้ชมสายมากแล้วครับ Let's go แต้มแรกไปแล้วครับท่านผู้ชม ขอยืมพื้นดินก่อนครับ ฝนตกอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ ตกอีกแล้ว มืดแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ บรรยากาศได้เลย โอ้ยเราไปตามหา ไปศพใครยังไม่เจอนะครับท่านผู้ชม แต่ต้องฝนตกนะครับตอนฝนตก มักจะเห็นครับ ผมจะตามไปอีกสักหน่อยครับท่านผู้ชม สิบนาทีครับตรงนู้นครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อแล้วครับท่านผู้ชม ครับช็อตต่อไปนี้นะครับผมโดนไฟดูดจากฟ้าผ่านะครับ ครับท่านผู้ชม ฝนฟ้าก็สงบลงแล้วครับ เมื่อกี้ ลมแรงฟ้าผ่าด้วยครับ เกือบเอาชีวิตไม่รอดครับท่านผู้ชม มาดู สภาพแวดล้อมครับ ต้นไม้ต้นไทรอายุร้อยปีครับ โค่นล้มแล้วครับ โอ้ย ลมแรงมากครับท่านผู้ชมแล้วก็ จะมี ต้น ต้นทำฉาเนาะ เนี่ย <coughs> อายุร้อยปีครับ โอ้ยโค่นเลยครับ เกือบเอาชีวิตไม่รอดครับท่านผู้ชม ดู แรงมากครับอ่างน้ำหมาน สุดยอดเลยอ่ะ โอ้ดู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  สุดยอดเลยอ่ะ ดูป้ายครับป้ายอ่างน้ำหมาน โอ้ย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานรวมครับ Let's go ครับท่านผู้ชม ขึ้นแล้วครับทริปนี้ โอ้ย ฝนฟ้าสุดยอดเลยครับท่านผู้ชม เจอทั้งฟ้าผ่าเจอทั้งลมทั้งฝนครับทริปนี้ก็มาตาม ล่าปลายี่สกไทยก็ ยังไม่เจอครับท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องมีแก้มือครับทริปนี้ ฝนก็มาครับ มาดูผลงานครับท่านผู้ชมทริปนี้ได้ปลานิลมา ประมาณสิบสิบแต้มครับ โอ้ยดูสภาพ ด้านนอกครับต้นไม้ อายุร้อยปีก็ล้มครับท่านผู้ชม อุ้ยกิ่งไม้ สุดยอดเลยดู ดูเรือครับเรือที่เราจอดไว้ครับ อู้สุดยอดเลย <laughs> บรรยากาศ โอเคครับ สำหรับทริปนี้ก็คงต้องลาท่านผู้ชมไป ด้วยบรรยากาศที่ มืดครึ้มแล้วก็พายุก็จะมารอบที่สองนะครับแต่คงต้องลาแล้วครับ โอเคนะครับสำหรับ ท่านที่เข้ามาดูใหม่นะครับจะฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ Pharn Diving ครับทริปหน้าเจอกันใหม่ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ